สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรครับมื้อนี้อยู่กับหนุ่มอั๋นพาเลาะครับ มื้อนี้หนุ่มอั๋นพาเลาะได้มา มาเอาละมันสิเปียวละมัน เปียวเหงามันมาปลูกครับ บ่รู้สิได้ผลบ่ได้ผลไปชมกันเลยครับ
หอบขึ้นเบิดเลยอย่าไปเสียเวลาเรียนมันก่อน มันจะได้
เบิ่งครับพี่น้องครับ ยุคสมัยละมันแพงครับแพงก็ทองคำ ยี่สิบห้าลำร้อยเจ็ดสิบบาท ซื้อว่าไงครับที่จะ เอาเงาไปปลูกครับมันสิเกิดปะ ผู้ใดเคยปลูกเงามันครับคอมเมนต์มาให้ผมเบิ่งแหน่ว่ามันสิเกิดบ่มันได้ผลบ่ ครับบ่ได้ผลผมสิบ่ได้เอาลงขี้ดิน
น้ำที่ปลูกนี่แหละที่หอ
วันนี้อยู่กับหนุ่มอั๋นพาเลาะคือเก่าแหละครับ นี่ครับเก็บเอา เอาเงามันไปปลูกเบิ่งครับมันสิเกิดบ่
มันมันหน้าเด้อ
นี่เงามันกันหน้าครับเนี่ย ผู้ใดเคยปลูกแล้วคอมเมนต์มานะครับ
เสือชมๆก็มาเสือดำๆนี่น้ำผมมา มันอยู่ห่างผม
นี่ตัว
เพื่อกินหมูเอาโลดออกมา ออกมาน้ำกลม
ไว้ เอาถึงมาตัดกัน
เออพวกนั้นตาแข็งตาแข็งก็ไม่เฮาเพราะว่าเขาบ่ได้เอาดิ
ไป
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับ อุ้ยเมียนง่วงครับเป็นซอยจูตับหวาน ลองมึงครับพี่น้องครับผมกะ อยู่ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษนะครับ อยู่เขตอุบลแต่ว่าติดศรีสะเกษ บ่มีลำมันครับลำมันแพงแห้งตอนนี้ ก็เลยต้องการ สิปลูกอยู่ สี่ห้าไร่นี่แหละครับ เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิได้ผลบ่ นี่ครับกำลังเอา เออกำลังเอาลำมันขึ้นรถครับ ถ้าผู้ใดเคยปลูกแล้วครับคอมเมนต์มาให้ผมฟังเบิ่งหนะครับว่ามันมันสิ สิได้ผลบ่ เป็นเงามันเป็นของ ระยองเจ็ดสองครับกับระยองแปดหนึ่งปนกัน ไปส้มเรื่อยๆครับ เอาละครับ นี่ก็ได้เตรียมพวงแล้วครับเตรียมพวงแล้ว ไปรอชมกันอยู่บ้านครับวันนี้สิไปตัดท่อนใส่กระสอบนะครับ สิไปตัดท่อนแล้วก็แช่น้ำยาเล่งราก ไปครับ
กูบ่เอาเลย
เดี๋ยวหนุ่มอั๋นพาเลาะสิพาเห็ดแปลกๆครับปีนี้ ไปถามซื้อลำมันมันแพงหมดครับ มัดละร้อยเจ็ดสิบบาทมียี่สิบห้าลำ ค่าขนดังนี่ครับ บ่ผ่านบ่ผ่าน แพงกว่าทองคำครับลำมัน ไปชมอยู่บ้านครับสิตัดใส่กระสอบปะนี่
เออ
โอ้ยรถไถดับเคียงเศร้าหอนก็มองเลยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลำมันมาเทลงไปที่เรียบร้อยครับ บ่รู้สิได้จักรถนะครับ เงามันครับ สับ ไป ชมเลยเลยครับ
ว่อมตัวจักบาท ไม่ขึ้นรอนเมื่อไรเนี่ย
ดุดเข้ามาแม่เก้า
บรรยากาศ
ขึ้นรอนมัน
เอาอีสมดุดเข้ามาแม่ แม่มาแดด
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วครับพวงหนึง ตัดแล้วก็จะมาแช่น้ำไว้แช่น้ำยา
กระสอบละสามร้อย
พี่น้องเกษตรกรท่านใดเคย เอาเงามันไปปลูกแล้วครับคอมเมนต์มาให้ผมเบิ่งในอยว่ามัน มันได้ผลมันหัวซ้ำกกเสาบ่ซะเด้อเนี่ยผมอยากรู้กัน ลำมันแพงก็ทองคำครับตอนนี้ ซื้อมาห้าพันตัดได้สิบห้ากระสอบ ก็เลยตัดสินใจเอาเงาไปปลูกเลยครับนั่นสิเป็นหัวให้บ่ นี่ครับลำมัน
เปิดพัดลมก็ยังหก พอดี
เดี๋ยวไป ชมกันคลิปหน้าครับสิขึ้นคู่มันให้เบิ่งแล้วก็สิปลูกให้เบิ่ง ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องหนุ่มอั๋นพาเลาะนั่นเลยครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับกราบคำว่าสวัสดีครับ